สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
มันไม่ใช่ชื่อ
สวัสดีพ่อพี่น้องป้องไปสุผู้สุคน
เข้าใจปะ แบบ
สวัสดีค่ะเมื่อนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ
eating อ่ะมันคือกริยาถูกปะ
ทุกคนเรามาทำบุญถวายเพลกันนะคะ ตอนนี้พี่นาเขากำลังจะ
แต่แต่อย่างเงี้ยใส่ไส้อะคือชื่อ
ถวาย ปอเปี๊ยะอยู่นะคะ ปอเปี๊ยะทอด
สอดไส้คือคือ
ไป
ตอนนี้เรากำลังเตรียมอาหารอยู่
สอดไส้ I'm
ค่ะทุกคนค่ะ
I'm doing สอดไส้
สอดใส่มันสอดมันกริยาใช่ไหมสอดใส่มันจะเป็นอะไรอะ ถ้าคำว่าสอดใส่
เหมือนการกริยาเหมือนกัน
สอดกับสอดใส่เหมือนกันใช่ไหม
เนี่ย ตอนนี้เขากำลังพูดภาษาไทยกันอยู่นะคะ
เรียนเรียนภาษาไทยวันละคำ
เขากำลังเรียนภาษาไทยวันละคำอยู่กันนะคะ
verb ภาษาไทยมันคืออะไรอะถ้าภาษาไทย
ไอ้น้องมิกมาเติม
อันนี้คุณพี่คิดนะคะ
มันแปลว่าอะไรอะ
พี่คิดค่ะมาเที่ยวนะคะ
verb คือคำกริยาใช่ไหม
มาเที่ยวอเมริกา
walk talk
อดีตพนักงานปตทนะคะ
มันคือมันคืออะไร มันกริยาใช่ไหม verb อะ
อันนี้คุณน้องปุยนะคะ
เหมือนภาษาอังกฤษอะคือมันจะมี subject กริยาแล้วก็เอ่อ subject verb แล้วก็
อันนี้คือน้องปุย ดู
object
จำนะ
ดูขนมมานะ
แล้วแล้วไงแล้วไงเออ
อันนี้คือแผนก
กริยาใช่
เข้าใจแล้ว
ขนม
มันเป็น verb
ใช่ มันคำกริยา
อืม
สมมติว่า adjective อะคือคำช่วยของกริยาใช่ไหม
อันนี้คือ อาหารการกินทั้งหลายแหล่
ภาษาไทยมันน่าจะเรียกว่าคุณสมบัติ
อุ้ยจัดได้สวยงามเหมือนคนทำเลยหน่อย อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เรียงรายนะตอนนี้เรากำลัง
ถ้าจำถ้าจำไม่ผิด
สรรพนาม
ไม่
สรรพนามใช่ไหม adjective
เรากำลังรอ
ไม่ไม่ใช่ใช่ไงคือแบบว่าเพราะมันเป็นคำเสริมคำ
คุณศัพท์
เทค่ะเท
เสริมคำกริยา คำขยาย
เทค่ะเทเจ้าของเทค่ะ
ก็
สับมะกอก
มาอยู่ที่นี่แบบลืมไปเลยอะ
ใส่อีกเหรอโอ้เต็มเต็มเต็ม
อ๋อ describe like
ไม่รู้สิ
สวย
ก็ใส่ไป
สวยแต่ว่า
สูง
สวย
adjective อ่ะเออ
มากๆมันเป็นคำคำขยายของคำกริยา
ตะกี้ คุณเบลคุณบอกว่าห้ามถาม
อืม
เออแต่
ลักษณะคุณสมบัติเออ describe how people look
Yeah.
มาเรียนภาษาไทยกันนะคะ
ขอโทษนะคะ ตกภาษาไทยค่ะแต่ภาษาอังกฤษได้เกรดเอเนาะ
ไม่
คุยด้วยคุย
เอาว้าว
ไม่เหมือนค่อยเลย
เนี่ย
ภาษาอังกฤษเนี่ย
รู้เลยว่าใครไม่ตั้งใจเรียน
ตกศูนย์ทุกครั้งเลยนุก
ใคร ใครได้เอ
ภาษาอังกฤษอะเราต้องสอบใช่ไหม
ใคร ใคร
ภาษาอังกฤษ
ใครได้ A plus ภาษาอังกฤษนะ
มันมีไม่เยอะ
ใช่
หนูน่ะศูนย์ตลอดภาษาอังกฤษเนี่ย
ใครได้ A plus ภาษาอังกฤษ
อนุอนุเอง
แล้วพี่รู้ไหม
ดูดูบอกเอง
ภาษาภาษาอังกฤษเนี่ยต้องเรียนทุกวันพุธ
ตัวเองหนูเอาเขียนเอง
แล้วก็หลังอาหาร หลังพักเที่ยง แล้วเวลากินข้าวเสร็จเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษ หนูก็นั่งหลับอยู่หลังห้อง
ได้ภาษาอังกฤษ นะ
ครูก็ปาชอล์กใส่
ได้ภาษาอังกฤษได้
ตกทุกเทอม
นี่ได้ภาษาอังกฤษแต่เรื่องโอ้ย
เอ๊ะเขาเอาน้ำไหนใส่อันเนี้ยฮะ
พวกยูพูดไม่เป็น
ดันไม่ได้ปัวฝรั่ง
all the time มันถึงถูก all the time
ไม่เพราะเราอ่อนไง
ถามว่าคนไม่พูด
อ่อน
เราก็เลยต้อง
time อะเขาพูดเทม
เราต้องเติมไหมใช่ไหม
คนสอน
จริงๆไม่ชอบเลย ปัวฝรั่งชอบญี่ปุ่น
อ๋อมันโมเมะ
ดัน ดันมาได้ปัวฝรั่ง
ก็เลยบอกโอเค โอเค whatever you say all the time
อ๋อของพี่เขาพี่เขาเป็นคนทำ ขนมสอดไส้
วันนี้ผ้าหายหมดเลย
วางเลยค่ะ ไม่ไม่มีไม่มีใครเค็มเดี๋ยวกลับบ้านเอง
นี่ หนูหนูหนู
ปลาร้า กุ้งเองบอกให้ปุ้ยถาม
ฉันจับวางเลย
ฮะ
กุ้งบอกให้ปุ้ยไปถาม
ไม่ไม่ก็ต้องมันหลายอย่างอ่ะทำมาวันละอย่างกินได้อย่างเดียวเท่านั้นเอง ฉันได้อย่างเดียว ไม่ต้องทำมาร้อยอย่างพันอย่างหรอก
ไม่ญาติเผื่อญาติโยมฉันด้วยไง
ใจ
ฮะ
ที่ทำเนี่ยเผื่อไม่ได้ทำ
เผื่อเผื่อโยมด้วย
ได้ เอานี่ของญาติโยมนะนี่ของพระถวายไป
พี่หนูนาที่บ้านมีต้นอัญชันเหรอ ขอเมล็ดมั่งสิพี่
ปีนี้ไม่มีเดี๋ยวดูให้ เพราะว่าปีที่แล้วน้องสาว
มีรากเหรอ
น้องสาวมันทำสาว
อุ้ยขอมั่งสิจะมาปลูกใส่กระถาง
เอาตรงๆซะเดี๋ยวสิเอาอีหยังเขียนมาเลยจดมาให้เดี๋ยวไปหามาให้
บ่
จะบอกว่าไอ้ตอนที่เทคไปอ่ะ เทคไปนี่แหละวันนี้วัน
หนูเอามาจากบ้านเก่าหนูมาปลูกมันตาย
พี่มีต้นหนึ่งของพี่ก็ตาย
ตาย หนูเอามาปลูกใส่กระถาง
พี่ก็ไม่ได้สนใจมัน
พอซื้อฟักทอง
พี่ถ้าไม่สนใจมันขึ้นดี
มันไม่มีที่ขึ้น
ใช่ไหม
แกงเลียงอ่ะมันเหลือจากแกงเลียงก็เลยบอกเออ
ไม่หมายความว่า ถ้ากูถ้ากูเทคก่อนกูทั้งหลาย
วันนี้สีสวยๆอ่ะ
เอาถ่ายหนูรูปนึงแล้วก็ส่งแล้วก็ถ่ายนี่
เอาไปตั้งเลยไปออกไป
ไม่อยากว่าอยากเสนอหน้า
เอาอยากเสนอ โอเคให้ไง
โอ้ข้าวมีหมอดนะคะไว้อย่างนี้ หรือว่า ทำไมอ้าอย่างนี้คะ ทำไมเขาใส่อย่างเงี้ยผึ่งเหรอ
ไล่มอดไล่มอด
ไล่มอด
ไล่มอดเหรอ มันก็ไปกัดไม้แทน
อย่าไปกัดกับมอดนะ
เอาไปตากแดด
วันนี้ใส่กางเกงสวยนะเนี่ยวัยรุ่น
หัวเข่าบวมเนี่ย
ทำเป็นเด็กไปได้
มันไม่บอก thank you นะ
บางครั้งมัน
เอาไปเย็บซะหน่อยสิ
ของ Uniqlo
ไม่ใส่กางเกงยีนไม่ได้
ไม่นานต้องซื้อของ Uniqlo เพราะว่ามันเป็นของเอเชีย
เราไม่เราชอบกางเกงยีนไหนแต่แต่แบบกางเกงแบบ
แล้ว S ของเขาพี่นาคือ S เอเชีย Uniqlo นะ ยี่ห้ออื่นเป็นเป็น S อเมริกา
เกิดขึ้นมาเราจะมาทวงนะ
ก็ต้องซื้อใหญ่
ไม่ไม่ วัดเราไม่
วัดนั้นมันไม่ยืดไงกางเกงมันไม่ยืด
มันชอบเป็นรอย
อืมใช่ เป็นเนี่ยพี่
ไอ้แขกขาวเหรอ
ใส่ กางเกงมันจะชอบกางเกงเสื้อมีตรงนี้
นั่งก็ออกพร้อมนั่นแหละออกพร้อมโยม
เราต้องใส่
ไม่ออกได้ไงเรารอโยมอยู่
เป็นไอ้เป็น
เขาจ้องโยมอยู่
จ้องปูนาเส้น
เป็นมัน
เขาจ้องตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วพี่นา
ก็
ก็ออกพร้อม
ไปทำงาน
ก็อย่าใส่มาเส้นใหญ่
ไม่เอา
แล้วมันไม่หาย
พระมากับพระมากับพระไม่ใส่ไม่ได้
ถ้ามันไปมันก็ไปกับพระ
สงฆ์ไปแล้ว
พระสงฆ์ก็ไป พี่ต้อยบอกพระสงฆ์ออกจากวัด
พระสงฆ์ออกจาก
เก่าไงมันเสียสีมันแสบ
พระสงฆ์ได้ซองได้ซองสองซองออกหลังโบสถ์
เนี่ยป้ายยา ป้ายยาใกล้ๆป้ายยานี่คนไม่รู้เรื่อง ป้ายยา
ปัญหาคือกวงป้ายยาเลย
ก็บอก
ตาหลวงตาไม่มาเหรอคะวันนี้
ก็มา
โอ้เดินลักษณะไม่อยากมาฉันเลยนะเนี่ย
ไม่หิว
ใส่ใส่ตอนเช้า
ข้างไหนข้างหลัง
แต่หลวงตายังไม่มาก็ยังไม่เรียก
อะไรอ่ะจีวรอ่ะ
ลูกดุม
ฮะ
ลูกดุม
ลูกดู
ของขลัง
ของขลัง
ไม่ใช่ แม่ชื่อกัด ไม่ทันแก่ไปไม่ทัน
ไม่ทันคิดอยู่ไม่ทันพระอธิบายหน่อย
แม่ชื่อกะลูกชื่อบิว
อ๋อ เวลาไปเอาถ้วยนึกถึงคนล้างด้วย
เดี๋ยววันนี้พี่เอาถุงมือมาด้วย
โอ้วันนี้วันนี้ไปเป็นพี่ล้างโอเคจ้ะวันนี้ได้รีบกลับ
เดี๋ยวเอาไปใส่
ไม่ยัง
จะรีบไปทำให้กันเนี่ยวันนั้นพวกพี่ไปขูดมะละกออยู่ข้างนอก
วันนี้ก็จะขูดได้
วันนี้ก็จะขูด
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้แกว่าแกถุงมือมาแล้วแกจะล้างจานมันไหมแก
เอา
ยังไม่มาไงใจเราก็อยู่ที่พริกนะนะกลัวไม่เสร็จกลัวไม่เสร็จไม่ต่อ
จะไม่ เราเขาล้างจานแต่เราไปทำงานข้างนอกกันมันทำงานข้างนอกกว่ากัน
สมมติจะจอยเนาะ
จอยนะเพราะว่าออกไปข้างกาย
อาจารย์อาจารย์เจ้าละจอยเอาจอยเอาคน
เรียกด้วยนะ
จะไปไหน
ไปตักพริกกลัวไม่เสร็จ
ขี้เกียจเรียก
กันไกรวันมัตเตเลโตนแต่ท่าน ซื้อกันไกรมาใหม่หน่อยสิ
อันนี้กันไกรเด็กนักเรียน ตัดกระดาษซิกแซกเนี่ย
เออแบบซิกแซก
พระนั่งโยมยืนได้ พระนั่งโยมยืนได้
ไม่ถือว่าอย่าบางคนที่อะไร
นั่งเป็นระเบียบนะเพราะพระท่านนั่งโยมยืนจะถูกแต่โยมนั่งพระนั่งเนี่ยยุ่งเลย นั่งเก้าอี้เข้ากันไม่ได้ เป็นเรื่องปฏิบัติ อายมปูนา ปูนาปูไร่หรือ
ปีนา
หนึ่งสองสาม โอเคจ้ะสาธุอ่ะยืนข้างหลังยืนข้างหลังด้วย
ต้องการรูปยืนเพราะมัน ทั้งยืนทั้งประเคน
ก็เถิบมาทางนี้หน่อยก็ได้
สองรูปที่ใช้
เออนี่แหละมาตัวนี้เล็กอ่ะ
มองกล้องนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคจ้ะ
ก็จะสื่อไปไกล
คนนี้คนนี้
อ่ะกรวดน้ำรับพร
เขาสีแดง
ใช่
อาลีลองสีขาวส่งส่งเขาพอดี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่สีอะไรเดินยืนตรงไหนก็เห็น
สีมันสดอยู่แล้วเนาะ
น้ำไป
ไม่เอา
ด้วยกันก็ได้ ลองพื้นดีกว่า
พร้อม พร้อมพร้อมใจพร้อม ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมวาทันติอายุวโนสุขัง ภาลัง
อายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตชยเสธิธนังลาภังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติชยสวาสตวาสาจะอายุจะเจวสิเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
ปฏิสังขาย
โยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายนามัทายนามันดนายนวิภูสนายะยาวาเทวาอิมัสสกายสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติยนวาจตาจะภาสุวิหารโรจหติ
ขอชื่นชมโยมที่ ถวายอาหารตรงนี้เป็น ถือว่า จะติดตัวโยมไปทั้ง ชาตินี้และชาติหน้า โยมทำโยมได้